โอ้โหคราวนี้มาห้าตัว สู้ไงเนี่ย โอ้ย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  สี่ตัว Help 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 โอ้ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ พบกับผม Kamata Play แล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายจากเกมนี้ไปนานนะครับ Shark Attack Deathmatch สอง นะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยด่านต่อไปเลยนะครับ ซึ่ง คราวนี้นะครับ ด่านที่เราจะไปก็คือ Terror of Atlantis นะฮะ นั้นเราอย่ามารอช้า เราไปฆ่าฉลามกันเลยทุกคน นะครับ เริ่มมานะครับก็ โอ้โห สวยงามมากนะครับ ใต้ทะเล อย่างแรกเราก็ต้องจำนะครับอ่าถังออกซิเจนอยู่ตรงนี้นะครับ ว้า ไหนดูซิว่าจะมีฉลามตัวใหญ่ตัวเล็กๆโผล่มาใกล้ๆหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลยนะครับ วิวใต้น้ำที่นี่สวยมากเลยครับ โอเค จะเอ๋ ไหน วันนี้มีตัวอะไรให้เราล่ามั่งนะครับ จะเจอตัว เสียงเสียงอย่างนี้ เสียงอ๋อหวัดดีพี่น้อง อ่าฮะ นี่ อุ้ยพลาดพลาดพลาดโอ้ตัวใหญ่มาด้วยครับพี่เบิ้มมา พี่เบิ้มมา พี่เบิ้มมา เราก็ต้องเข้าตรงนี้สิพี่น้อง อ่าเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย อ่าเข้าไม่ได้นี่ นี่ ชวบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองตัวเหรอ สองตัวแล้วเมื่อกี้พี่เบิ้มเราไปไหนแล้วนะครับ โอ้โอ้เห็นเป็นเรดาร์โอ้ตัวนี้ จัดไป จัดไปเอ้ยอย่ามาทางฉัน ไหน จะหนีเหรอ อุ้ย out of armor โอเค เอ้ยโอ้อุ้ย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  ตอนนี้ต้องหาอาวุธเพิ่มอย่างด่วนเลยนะครับ ออกซิเจนก็ลำบาก เดี๋ยวเรากลับไปเอาออกซิเจนกันก่อนดีนะครับ โอเค ตัวใหญ่มา อือหือ โอ้โห โอ้ย จมน้ำไปนะครับ สงสัยไม่ได้เล่นนาน โอเค งั้นเรามาลุยกันไปด้วยกันใหม่เลยนะครับ เมื่อกี้เพราะว่าถังออกซิเจนตรงนี้เดี๋ยวเราลองว่ายมาฝั่งนี้นะครับ อ่า เป็นไปได้ก็อยากหาปืนกลให้ได้ก่อนนะฮะ หรือไม่ก็อย่างน้อยขอให้รู้ว่ามีตรงไหนที่เราสามารถเก็บอาวุธได้ เพราะว่าพื้นที่มันไม่ใช่สิ กระเบนไม่เกี่ยวปะ อู้อ๋อ ตัวนู้นนะครับ แหม ทำให้ตกใจหมดเลย ที่แน่ต้องว่ายไปก่อน อ๋อ มีตามมาตัวหนึ่ง แหม อุ้ย อุ้ย นี่ นี่ อย่าให้ต้องเปลืองกระสุน โอเค โอเค น่าจะเจออะไรดีๆตรงนี้แล้วครับ โอ้โห โอเค ในที่สุดเราจะจำไว้นะครับว่าปืนกลอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็ปกติไม่มีเสียงอะไร เออเออโอ้ มาให้เสียงแล้วก็มากัดเลย ไปไหนแล้วล่ะ ตัวไหน อ๋อ นี่ กิกัดใช่ไหม กัดไปไหน โอ้ย ด้านหลังอีกตัวแน่ๆเลย เห็นก่อน โอ้ย ไหน หนีทำไมอ่า กูรีโหลดก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าเราไปเอาออกซิเจนกันก่อนดีไหมครับ นี่ แต่เรารีบไปเอาออกซิเจนก่อนครับ โอ้ ทางนี้มาอีกตัว โอเค ออกซิเจนอยู่ไหน โอ้ย โอเคนะครับ หลังจากที่จมน้ำไปสองรอบติดนะครับ คราวนี้เราจะไม่ยอมนะครับ เราจะรีบไปเอาปืนก่อนเลยนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าสังเกตในเรดาร์นะครับ คราวนี้ภารกิจของเราก็คือฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปจัดการตัวใหญ่ทีหลังนะครับโอเค อ่า ล็อกหลบสวยงาม นี่แล้วเราก็จะเอาปืนแล้วก็ไปกำจัดตัวใหญ่กันเลย ไหนเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้ในเรดาร์ก็ไม่มีฉลามตัวอื่นนะครับ แต่เมื่อกี้ในเรดาร์เราเห็นนะครับว่า เราเจอพี่เบิ้มแล้วเราจะไม่รอช้านะครับ ทางนี้มีตัวเล็กสองตัวแต่เรากลับไปเอาออกซิเจนก่อนก็ดีเหมือนกันนะ อ่าตัวเล็กไม่ได้สนใจเรานะครับเพราะ target ของเราคือตัวใหญ่นะ นี่ เอ๊ ตัวใหญ่อยู่ไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับแต่เราก็ต้องหาพี่เบิ้มของเรานะครับ ใช่ไหม อ๋อยังไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวก่อนข้างหน้ามีให้เก็บโอ้ยนี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว สวัสดีครับยิงรัวๆ โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดไม่ดีแน่เดี๋ยวโอ้มีดก็ไม่น่าจะดี อย่างแรกเดี๋ยวขอไปเติมกระสุนก่อนแล้วจะรีบมาจัดการพี่เบิ้มนะครับ โอเคเมื่อกี้ก็เอาถังออกซิเจนเพิ่มแล้วนะครับ พี่เบิ้มตามมา พี่เบิ้มตามมาไม่ดีแน่ โอ้ยโอ้โห พี่เบิ้มไม่ดีนะครับเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ผมอุตส่าห์เก็บปืนกลไว้ใช้กับพี่โอ้โหตัวเล็กก็มาอือโอ้โหโอ้ย โอ้ยไม่สนแล้วโอ้ยอุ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 ้ยนี่อีกสักดอก โอเคครับขอกระสุนก่อนนะครับ ฮะอยู่กันสามตัวใช่ไหมนี่ โอ้โอ้โห โอ้ว่ายออกมาก่อนพี่เบิ้มอย่าหนีตัวเล็กอยู่ไหน อู้ขึ้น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  พี่เบิ้มด้านหลังพี่เบิ้มด้านหลังโอ้โห โอ้เอาอาร์มง armor อะไรโอ้ยหลบขึ้นลงโอ้โห กระสุนจ้าฉันมาแล้วจ้า โอ้ โหโหโห โอเค เอากระสุนเพิ่มอีกก็ไม่ได้แล้ว พี่เบิ้มอยู่ไหน โดนไปหลายนัดแล้ว ยังรอดอีกเหรอ ดิ้นเข้าไป นายเสร็จฉันแน่คราวนี้ โอเค ไหนพี่เบิ้มว่ายหนีไปไหนแล้ว อยู่นู่นใช่ไหม
Finish him.
นี่จัดการได้แล้วนะครับผู้
Fatality.
เดี๋ยวเราขอไปเอาออกซิเจนก่อนดีไหมครับ ไม่นั้นจะลำบากนะครับ โอเค ตอนนี้ออกซิเจนนะครับ ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ เราควรจะ รีบดีกว่า อุ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ แล้วก็มีพี่เบิ้มตัวที่สองมาอีก อือหือโอ้โห คราวนี้มาห้าตัว สู้ไงเนี่ย โอ้ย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  สี่ตัว help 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 โอ้ โอ้ย กระสุนหมดแล้วโอ้ย ถูกทางไหมเนาะ โอ้โอ้เดี๋ยวเรารีบไปเติมกระสุนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ แน่ใจว่ามีตามมาแน่ๆ ตัวใหญ่ตัวเล็กมากันให้หมด มา เรามาตายไปพร้อมๆกันเถอะพี่น้อง ไหนไหนไหน ตัวนี้ใช่ไหม อ้าว จะว่ายไปไหน โอ้ นะครับ ก็สุดท้ายโดนตัวเล็กฆ่าไปนะครับ ยังไง part นี้ก็จะขอ leave ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบและอยากติดตามอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ Beststeamgame นะครับ ราคาถูกส่งไวนะครับ รับประกันคุณภาพ เดี๋ยวจะ leave ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ